การดำเนินชีวิตของเราเนี่ย ในแต่ละวัน มันมีความหมายสำหรับตัวเรามาก ถ้าเรา ดำเนินชีวิต อย่างเคร่งเครียด เราก็จะมีความทุกข์ จิตใจก็จะไม่สงบไม่เป็นปกติ ทำให้สุขภาพร่างกายก็พลอยเสียไปด้วย แล้วก็สิ่งแวดล้อม รอบตัวเรา ญาติมิตรเพื่อนร่วมงาน พี่น้อง ก็พอที่จะเคร่งเครียดไปด้วย บางทีอาจจะเกิดจากเราเป็นต้นเหตุก็ได้ เพราะฉะนั้นเราควรจะ ใช้ชีวิต แบบ ผ่อนคลาย สบายสบาย ไม่ต้องเคร่งเครียด ให้มันสบาย มีระเบียบมีระบบ ง่ายๆ แต่ว่าไม่ได้มักง่ายนะทำอย่างมีสติ ก็พอให้ชีวิตเราเนี่ยดีขึ้น จิตใจก็สบายมีความสุข กับการใช้ชีวิต ในแต่ละวัน บรรยากาศคนรอบข้าง ก็พลอยที่จะ สบายอกสบายใจไปด้วย บางทีเรา เป็นบุคคลที่สร้างความกดดัน ให้กับครอบครัวเราก็ได้นะ เพราะฉะนั้น อย่าไปเอาจริงเอาจังมากนะ อย่าไปเอาถูกเอาผิด เอาเหตุเอาผล บางทีสิ่งเหล่านี้มันก็บีบคั้น ให้ใจเราต้องเป็นทุกข์ ให้เราเดินทางสายกลาง ไม่ตึง คือเคร่งเครียด แล้วก็ไม่หย่อนยาน คือขาดสติหลงลืมสติเผลอเพลินไปหย่อนยาน ให้กลางๆชีวิตที่เดินสายกลางนี่แหละเป็นชีวิตที่เป็นปกติ มีความสุข นั่นคนเราเนี่ย ที่เคร่งเครียด บางครั้งก็อาจจะเกิดจาก อารมณ์ ติดอารมณ์เคยไหมติดอารมณ์ติดอารมณ์เนี่ยเหมือนติดคุกนะแต่ไม่ได้คุกทางด้านร่างกายเป็นคุกทางด้านจิตใจ อารมณ์ที่มันเกิดขึ้นในจิตใจเราเนี่ย ก็เป็นกรงขัง ที่แข็ง คุมขังจิตใจเราเนี่ย ไม่ให้เป็นอิสระ คุกทางใจนี่น่ากลัวกว่านะ แม้ว่าเราอาจจะไม่ติดคุกทางด้านร่างกายแต่เราก็ติดคุกทางด้านจิตใจ ทำให้เราต้องเป็นคนที่อ่อนแอ เราไม่สามารถที่จะออกจากคุกอารมณ์นี้ได้ ติดอารมณ์ เพราะฉะนั้น สิ่งเหล่านี้ มันทำให้เราไม่เป็นอิสระ สิ่งที่เราติดนี่ก็คืออารมณ์นะ แต่พูดถึงอารมณ์เนี่ยมันเป็นกลางๆเราสามารถติดอารมณ์ดีก็ได้ อารมณ์ดีเนี่ยมันก็ติดนะ ทำให้เราเพลิดเพลินหลงไหล หมกมุ่น ติดในการดู ติดในการฟัง ติดในกลิ่น ติดในรสชาติของอาหาร ติดในการสัมผัส ติดในความคิดปรุงแต่งเนี่ยติดอารมณ์ทั้งนั้น นี่คืออารมณ์เห็นไหม บางทีทำให้เราเสียเวลา เพลินไปเสียเวลา เสียงานเสียเงินเสียทองเสียสติเพราะติดอารมณ์ดี ติดเหมือนกันนะ อีกอารมณ์หนึ่งคืออารมณ์ที่ไม่ดี อารมณ์ที่ไม่ดีนี่เราก็ติดนะ ไม่ใช่ว่าอารมณ์ที่ไม่ดีเราจะไม่ติดติดอย่างเช่นความโกรธ ความอึดอัดขัดเคือง ติดอยู่นั่นแล้วข้ามวันข้ามคืนข้ามเดือนข้ามปีเห็นไหมบางทีโกรธกันจนป่านนี้ยังไม่เลิกก็มีนะ เราโกรธกันตั้งสมัยครั้งอดีต เรายังไม่เลิกโกรธจนกระทั่งปัจจุบันนี้เห็นไหมแล้วมีท่าว่าจะโกรธกันถึงตายต่อภพต่อชาติไม่มีอะไร นี่เราว่าติดอารมณ์อารมณ์ที่ไม่ดี เพราะฉะนั้นเรา เราต้องฝึกจิตใจเรา ฝึกฝนจิตใจเรา ให้รู้อยู่กับปัจจุบัน การรู้อยู่กับปัจจุบันนี่ไม่ใช่ว่าเข้าไปอยู่นะแต่รู้อยู่ว่าปัจจุบันนี่กำลังทำอะไร รู้อยู่ ถ้ารู้อยู่กับปัจจุบันเมื่อไหร่แล้วก็ อารมณ์อดีตอนาคตเนี่ย ก็จะไม่มารบกวนเรา สำคัญมากเรื่องความรู้สึกตัวอยู่กับปัจจุบัน รู้อยู่ รู้แบบไม่เข้าไปอยู่แต่รู้อยู่เห็นอยู่ เราจะอยู่กับปัจจุบันแบบมีความสุขแบบผ่อนคลาย ถ้าหากว่าใครก็ตามกำลังติดอยู่ในอารมณ์ เรายังมีวิธีการคิดนะเพราะอารมณ์นี้เกิดจากความคิด ถ้าไม่คิด จิตก็ไม่ติดในอารมณ์ เพราะความคิดของเราเนี่ย จะทำให้เราติดอยู่ในอารมณ์นั้น แต่ไม่เป็นไร เมื่อเราคิด ติดอยู่ในอารมณ์ ที่เป็นทุกข์สมมติว่าเป็นทุกข์นะ อารมณ์ดีนี่คงจะไม่ค่อยมีปัญหา อารมณ์สุขจะไม่ค่อยมีปัญหาแต่อารมณ์ที่เป็นทุกข์เนี่ยมันสร้างปัญหากับจิตใจเรา โรคจิตโรคประสาทนอนไม่หลับฆ่าตัวตาย ก็เพราะอารมณ์ไม่ดีอารมณ์ทุกข์ทั้งนั้นแหละ อันนี้คือความคิด เมื่อเราคิดแล้วเป็นทุกข์ได้ทำไมเราจึงไม่เปลี่ยนความคิดเปลี่ยนวิธีคิดเสียใหม่ ให้ไปทางที่เป็นฝ่ายตรงกันข้ามบ้าง คิดแล้วใจเป็นทุกข์อ๋อนี่อารมณ์ไม่ดีเปลี่ยนคิดแล้วให้เป็นสุขก็ได้ แก้ปัญหาก็ได้ เป็นการคิดที่สร้างสรรค์ เป็นการแก้ปัญหา เวลาเรามีปัญหาชีวิตมีความทุกข์ เรามักจะคิดหมกมุ่นอยู่ในความทุกข์ซ้ำเติมตอกย้ำ ให้จิตใจเราเป็นทุกข์มากยิ่งขึ้น ทำไมเราจึงเป็นอย่างนั้นนะเป็นการซ้ำเติมไม่ได้ช่วยให้เราแก้สถานการณ์ให้ดีขึ้นเลย สมมติว่า เราปวดเข่าอ่ะพูดถึงเรื่องเข่านะทุกคนก็มีเข่าโอ้ปวดเข่า เราไม่ปวดแค่เข่านะ เราไปปวดใจด้วย โอ้มันทำไมถึงปวดเมื่อไหร่มันจะหายนะ ถ้าเราปวดอย่างเงี้ยเราต้องทำงานไม่ได้แน่เลยเนี่ยไปอนาคตแล้ว นี่ทำอย่างไรเนี่ยเดินก็ไม่ถนัดเมื่อไหร่จะเดินได้สักทีเมื่อไหร่จะเดินสะดวกสักทีเมื่อไหร่จะวิ่งได้สักที ทีคนอื่นก็ยังไม่เห็นเป็นเลยทำไมเราจึงเป็นไปอย่างนั้น ออกนอกตัวทรงจิตออกนอก นะเข้าเอ๊ะเวรกรรมแล้วเราเนาะคิดถึงอดีตแล้ว มันเป็นเวรเป็นกรรมแล้วของเรา คิดให้ความทุกข์มันทับถมใจตนเอง ทำไมถึงคิดอย่างนั้นทำไมเราจึงไม่เปลี่ยนความคิด เปลี่ยนความคิดไปทางที่เป็นบวก สร้างสรรค์แก้ปัญหา อาจจะคิดว่า ไม่เป็นไรหรอก เราปวดเข่าแค่นี้ ดีกับเราเป็นโรคมะเร็งนะโรคมะเร็งนี่โหถึงตายได้ปวดเข่าไม่ตาย ปวดเข่ามันก็ดีนะ เพราะเรายังมีเข่าให้ปวดบางคนไม่มีเข่าอ่ะคนขาขาดไม่มีเข่าเขาไม่มีโอกาสปวดเข่าได้เลย เห็นไหมเรานี่ยังโชคดียังมีเข่าให้ปวด บางคนนี่ ไม่ปวดนะ อย่างคนเป็นอัมพาตเนี่ย อัมพาตอัมพฤกษ์เนี่ยไม่ค่อยปวด เพราะเข่าเขาผิดปกติประสาทที่รับรู้ทางด้านร่างกายเนี่ยเขาถูกทำลายไปเขาจะไม่รู้สึกปวดเข่า แต่มีอาการชามาแทนที่แต่เดินไม่ได้ เห็นไหม เรายังดีกว่าเขาต้องหลายอย่าง ทำไมไม่คิดในแง่ดีบ้าง ปวดได้ ต่อไปก็มันก็ต้องหายด้วยเนี่ยคำนี้ผมจำจากคุณแม่ผมนะ คุณแม่ผมเนี่ยตอนสมัยที่ผมไม่สบายใหม่ๆพิการใหม่ๆ ป่วยไข้ใหม่ๆคุณแม่บอกว่า ลูกมันเป็นได้ มันก็หายได้ เป็นได้ก็หายได้โอ้คำคำนี้นี่ เราใช้ได้ตลอดเลย เป็นได้หายได้ ไม่เป็นไรเห็นไหมเราลองคิดเป็นทางที่เป็นบวกบ้างมันช่วยจิตช่วยใจเราเนี่ย ออกจากความทุกข์ออกจากปัญหาได้อย่างน้อยในขณะปัจจุบันนั้นใจเราก็ดีแล้ว เราเคยดูทีวีไหม เวลาเราดูทีวีเนี่ยบางทีช่องที่เราไม่ชอบดูแล้วไม่สนุกไม่ชอบเรายังหยิบรีโมทมากดเปลี่ยนช่องได้ รีโมทเปลี่ยนช่องทีวีได้ ใจเราก็เปลี่ยนได้ รีโมทใจมันก็มีนะ เปลี่ยนได้หลายช่องแล้วเปลี่ยนง่ายกับช่องทีวีด้วย โดยที่ไม่ต้องใช้รีโมท รีโมทชีวิต ก็คือการมีสติ การเปลี่ยนช่องทีวีต้องกดรีโมทแต่การเปลี่ยนช่อง จิตใจเรา ไม่ต้องใช้รีโมทแบบกดไม่ต้อง แค่รู้สึกตัวว่ามันคิดแล้ว มันเปลี่ยนไปทางที่รู้เลย รู้สึกตัวขึ้นมาทันทีเปลี่ยนได้ง่ายมาก รู้จักที่ใช้รีโมทเปลี่ยนช่องชีวิตบ้างสิ เพราะฉะนั้นรีโมทเรามีหรือยัง รีโมทตัวนี้คือตัวสตินะ เนี่ยสติเนี่ยเป็นรีโมทชีวิตรีโมทจิตใจเปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจจากคิดร้ายมากลับกลายเป็นดีได้ เรามีหรือยัง บางทีมีความรู้นะแต่ขาดสติเนี่ย เราก็นำความรู้นั้นเอามาใช้ไม่ได้ ความรู้นั้นก็เป็นหมันไป เพราะฉะนั้นจึงต้องมีการฝึกสติ มีสติในการใช้ชีวิตในแต่ละวัน อย่างเช่นเวลาเราเกิดความเครียด เกิดความทุกข์ ถ้าเราลุกขึ้นได้เนี่ย เราพยายามเปลี่ยนวิธีคิดแล้วก็ยังไม่ได้ผลก็ไม่เป็นไร ยังมีวิธีต่อไป เราเปลี่ยนยาบทลงไป เปลี่ยนยาบท จากนั่งหรือจากเพลินในความทุกข์อยู่เปลี่ยนไปทำในสิ่งที่ตรงข้ามซะ เนี่ยเราลุกได้เราเดินได้เนี่ยอย่าไปจมแช่อยู่กับอารมณ์ที่เป็นทุกข์อย่าไปติดอย่าไปตกจมเปลี่ยน แม่บ้านอาจจะ ไปกวาดบ้านถูบ้านแล้วก็มีสติอยู่กับการทำงานตรงนั้น เป็นการทำงานและเป็นการ ปฏิบัติธรรมไปด้วยนะกวาดบ้านถูบ้านเช็ดพื้น ให้มีสติรู้อยู่ที่งานที่เราทำเป็นปัจจุบัน แค่นี้ก็เปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจ ไปออกจากความคิดที่เป็นทุกข์ได้แล้วพ่อบ้านอาจจะลงไปทำสวน ขุดดินพรวนดินดายหญ้ารดน้ำต้นไม้ แล้วก็มีสติอยู่กับงานที่เรากำลังทำเป็นปัจจุบัน แค่นี้ก็แก้ปัญหาจิตใจได้แล้วหรือคนที่เดินไปไหนมาไหนไม่ได้ ป่วยมากก็ไม่เป็นไร หยิบผ้าห่มคลี่แล้วก็ยังมีสติแล้วก็พับผ้าห่ม ผมเคยใช้บ่อยนะผมเองก็ไปไหนไม่ได้หรอกแต่เวลาสมัยก่อนที่เวลามันเครียดมันทุกข์ไม่รู้จะทำอะไร อ๋อหยิบผ้าห่มมาคลี่ช้าๆอย่างมีสติ แล้วก็พับเข้าอย่างมีสติแบบเรียบร้อย ทำเพื่อจะทำ ไม่ใช่ทำเพื่อจะเสร็จ ทำเพื่อจิตมีงานทำ สติสามารถดึงจิตใจ ออกจากอารมณ์ออกจากความเครียดได้อย่างยอดเยี่ยม โดยที่ไม่ต้องไปไหนเลยไม่ต้องพึ่งใคร พึ่งตัวเอง ท่านเดินได้ท่านทำอะไรก็ได้ เราจึงสามารถเปลี่ยนแก้ไขอารมณ์ได้มากมายเพราะคุณสมบัติของสติเนี่ย มีคุณสมบัติอยู่อย่างหนึ่งก็คือ ไม่ตามอารมณ์ แล้วก็ไม่ต้านอารมณ์ อารมณ์ดีมายั่ว สติก็รู้อยู่ดูอยู่เห็นอยู่ ไม่ได้เข้าไปในอารมณ์ดีอย่างนั้นแต่รู้อยู่เห็นไหมไม่ตามอารมณ์ ส่วนอีกด้านหนึ่งคือด้านของความทุกข์ เป็นสิ่งที่เราไม่ชอบอารมณ์นี้ สติก็รู้อยู่ ไม่ต้านไม่ต่อต้าน ไม่ขับไล่ไม่ผลักไสรู้อยู่เป็นอิสระ จากอารมณ์ดีแล้วก็อารมณ์ไม่ดีรู้อยู่เป็นกลางๆอันนี้คือคุณสมบัติของสติ เพราะฉะนั้น ยามใดที่เรามีอารมณ์ไม่ดีอารมณ์ร้ายอารมณ์เป็นทุกข์ เกิดจากความคิดเพราะฉะนั้นมันคิดขึ้นมาเนี่ย คิดได้ แต่เราก็มีสติรู้ด้วย ยามใดที่เรามีความทุกข์มีได้ โดยเหตุปัจจัยหรือโดยกรรมของเราแต่เราก็ พ้นทุกข์ได้ด้วย แต่ที่สำคัญก็คือชีวิตเราเนี่ย เวลามันเกิดความเครียด เราจะเห็นว่าอาจจะเกิดจากความคิดหรือการตั้งใจเกินไป ทำสิ่งนี้เพื่อได้อย่างใจ มันจะเกิดความเครียดไม่อย่างกับเราขันน็อตเห็นไหม เราขันเกลียวน็อตยิ่งขันยิ่งตึงยิ่งแน่นถ้าขันมากๆนี่น็อตมีโอกาสแตกได้นะ เพราะฉะนั้นชีวิตที่เคร่งเครียดเหมือนการขันเกลียวน็อตเข้าไป นั้นให้เราผ่อนคลายการผ่อนคลายนั้นคือใช้ชีวิตแบบสบายๆง่ายๆแต่ไม่มักง่าย แบบสบายๆแบบผ่อนคลายยังมีความสุขมากก็ได้เหมือนเป็นการคลายเกลียวน็อตการคลายนี่ยิ่งคลายความเครียดก็ยิ่งหาย เพราะฉะนั้น เราเครียดได้แต่ต้องผ่อนคลายด้วย